มาเอาปลาค่ะพี่น้องมื้อที่สองแล้ว มื้อนี้สาวอีสานลงไปสำรวจค่ะมีแต่ปลากะแยงกับปลากด นี่ค่ะ นี่ของเป็น ของตาชื่น ค่ะพี่น้องมองดูนะ ปลาหลายๆค่ะ น้องวลินวานแหให้ค่ะมื้อเนี่ยวานแหแล้วก็สิมาปลดปลา ก็ต้องระวังแหน่จักหน่อยค่ะเพราะว่า มันมีแต่ปลากะแยง เดี๋ยวเราไปเบิ่งค่ะไปเบิ่งโอ้ยหัวปลากะแยงค่ะพี่น้อง มองด้วยสายตา เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกับน้องวานกัน พูดนะ พี่พร้อมน้องวาอู้ได้กันเต็มเลยค่ะ มึงตาหวาน นี่วามุมนี่ นะ ว่า
ตาแถบแล้วมาตั้งแต่ได้ว่ามาที่
เดี๋ยววานมาทางนี้ได้บ่
ได้ แต่ว่าเก็บก้อนได้น่ะ
เนี่ย วานซ่อนอีกได้บ่
บ่ ที่แตกแล้วเนาะ
ต้องป่าแต่ละบาทเอาขึ้นมา
ป่าบ่ทันได้ปวดที่ว่าดีก็มาแตกแล้ว
พี่น้องมันไหลๆเลยนะปลากระแยงอะค่ะ เดี๋ยวเอาถังของน้องวานมาให้เบิ้งเนี่ย โชว์งานเดี๋ยวเอาใส่สวิงให้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปโยนมา
หมานหลายบ่เนี่ย
ปวด
แต่ว่าบาทนี่บ่เท่าใดเด้นะว่า เห็นบ่ส่วนมากสิเป็นปลากระแยงค่ะ นี่แต่ละบาทแต่ละบาทอะว่า ว้าดของน้องวา เดี๋ยวขออนุญาตปลดค่ะปลดก่อน ลองดูพุ่นน่ะวางดูพุ่นน่ะ
เออยกเออฮิปวด
อ่ะปลดก่อนปลดก่อน โอ้โหตายได้วะ มันบ่ทันมันเนาะนอกจากแหแม้แต่สะดุ้งมื้อนี้ก็ยังบ่ได้เลยเนี่ยน้ำมันหน่อยแล้วเนาะ น้องวาสิวานมองนี้ให้ นี่พุ่นน้องวาพุ่นน่ะ น้องวาวานมองนี้ให้แล้ว โอ้ย
มาคนสับตายนี่ ไอ้เงี้ยมันเกาะนี่
<laughs> 2 บาทนี่นะ ว่าเห็นมันไม่จะตม ต้องไปล่างออกยังสิเห็น ของน้องว้าเต็มเข่งเลยค่ะเนี่ยค่ะออกเนาะ เป็นมาแต่เศร้า นี่นะแป๊บเดียว ไปเอิ้นตะปูตะปูไปแล้วตีพูนา มาลงเบิง อย่าไป
ว่าแต่ตะปูเฮ็ดกับคว้าบ่เบิดดอก
หลายหลาย ตางอม
อะไรปักมือข่อยซะแล้วเนาะเนาะ ไม่อยู่สูง
สั้นลงไปวะ เออน่ะสั้นลงไปแล้ว โทรบอกไปโทรบอก ป่ามันหลายพุ่นน่ะง้อมอยู่แม่นเบิดเลยเนี่ยพุ่นน่ะเป็นบ่วะ
เอาเนี้ยมาเปลี่ยนเอาเป็นบ่ล่ะ
เขินๆ คือบอกขึ้นไปน้ำรถยายพร้อม โอ้ ค่ะพี่น้องรู้พุ่นน่ะหัวปลา เป็นไงหมานบ่หมานบ่ หมานบ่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  โอ้ยพี่น้องลุกนะหัวปลา <laughs>
เอา
โอ้ปลาข้อบ่
ปะบู
ปลาบู
ออกเขา
ออกเผาเต้อ๋อ
ขี้ตมมันอ้นไหล
ต้มเละแน่จากหน่อยมื้อนี้
คันวานน้ำใครอยู่คันวานตมมันเป็นสิระแหน้อยเขา
เงียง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 ค่อยๆเด้อเบิ่งลูกๆอย่าลูบลงไปไกลหลายใต้หลาย เอาใส่สวิงพี่เด้อนี่ของเธอนี่ ออกมาที่หลังน้องว้าวานให้ น้องว้าวานให้เก็บ เป็นไงล่ะ
บ่หล่อนบ่เลยลูก
จาก ได้
ต้องไปว่านกับน้ำ
แม่นบ่
แม่นว่านเกินนะแหน้อยเขามันไปจักสิละ
อ่ะเดี๋ยวค่ะเก็บก่อนเก็บก่อน
มันเป็นแหที่มันโอบขี้ตมหลายกว่า
เก็บก่อนเก็บก่อน แม่นบ่ ลองมาเบิ่งตัวปลาเนี่ย โชว์ตัวปลามีให้เบิ่งนี่อู้ตัวบักใหญ่ พุ่นนะคะพุ่น นี่อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อน ตั้งผมนี่จะน้อย มาเฮ็ดให้ก็ได้เธอไปก่อนเธอก่อนก็ได้ ไปไล่ปูแล้วจะมาวานให้เด้อ ปลาลงมา
เอาถุงมาเพียข่อยแม่ก็สิฝากไปบ้านน้ำ เพราะตั้งกับแว่เอาคู่บ้านข่อยน่ะ เท้าฝากแว่ทางสีบ้านข่อยน่ะ
ว่าป่านนี่บ่กันเท่าไหร่วะ
บ่เสื้อความน้องเหรอเฮ็ด
น้องสิพาไปบ้านไส
อย่าลงมาเพียมาบ้านป้าด้วย
เอาโอเคสันโอเค
เพราะว่าอยู่นี่คนกวนแล้ว
แต่มันก็ร้อยหลายเท่าล่ะ
เหียเขามันเป็นเหียที่มันป้า ปลาเข้ามา น้ำเหีย ไป
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว
ยังไงล่ะ
อ่ะ
ยังจอมซิดมันเลยจอมมัน
อ่ะบ่มีเลยเสร็จแล้ว
แล้วก็หาตัวละ
เดี๋ยวตรงนี้กันนี่ เดี๋ยว
แม่เกียบไปยัง
จะพาวามา
ไป
นั่น
คันห้านั่นก็ถ่ายอยู่นี้เดี๋ยวจะไปบ้านน้องใหม่
เดี๋ยวจะฟัง
อันนี้ตัวนึงอะปลาอย่างขนาดนั้นน่ะ
แยงแล้วน่ะ
คลองคลอง
จานกว้างว่าผงปุ๋ยบ่สั้นแย่รอแหละสนองเข้ามา ว้าตัวนึงอยู่ใต้ตีนแล้วนั่น เต็มถังแล้วเด้อ เต็มซ้ำกระมังแล้วเด้อ
บ่จ้า เอาตะปูละเตรียมเจ้าเฝ้าไปเอาน้ำรับไปครัวไหม
ไปทั้งคนแล้วเนี่ยเนาะ ว่าเราสิย่างมาหาดอกให้เราย่างมาหาเอา ตาเจ้าสิย่างมาพี่บ่ ฮะ
ยกกันยกกันหัวมันเลยจุ่ม
<laughs> ข้างสะดุ้งเย็ดแหละ ทั้งใดก็ได้ แมนเบิดเลยนะวะ ส่วนซะนะ
น้องเสียของ ยันในยันเสียสูดเข่งกันไหม
แหล่ยก
ถ้าว่า
เข้า มา เบิ่งป่าตัวนี้มันลอยเดี๋ยวเอาป่าตัวนี้กันเด้อนี่
คือวิ่งมาน้ำหนัก
เอาถือให้ก่อนนะวะถือกล้องให้ก่อนจับกล้องให้เนี่ย จับก้มลงก้มลง
ข่อยเป็นขี้ตม ได้ปะไปยังไงโอ้ปลาขาวใหญ่
เห็นบ่เห็นบ่เห็นตัวปลาบ่เห็นอยู่โอเค
แค่หลาย
มา
เออ เขามีอย่าง ตัวนี้อยู่ทั้งเหีย เอาลูกมา
มื่อนี้เอาคอนๆแข็งๆเลยนะ <laughs> คอนๆและแข็งๆ โอ้โห
โอ้คุณก็จะตีนเหียเหยียบเหียดิ
เออแม่นปลาบ้านหรือขี้ตมบ่ <laughs>
ปลา
ปลาอันวะ มื้อนี้สะดุ้งบ่ค่อยหมานเนาะ
น้ำมันน้อยปลามันก็เลยโต
น้ำหน่อย จ้า ปลามันมักตมแม่นบ่เนี่ย
นี่จ้ะ
มันแล่นเร็ว ปลามันไปเร็ว เบิ่งดูค่ะ นี่โอ้หมานหลายค่ะหมาน
บาดนี้คุ้มค่าเลย้นะ
โอ บาดนี้เขาท่าเลยค่ะไปค่ะพี่น้องเขาไปปลดกัน พุ่นน่ะสวรรค์ก็ได้พุ่นน่ะ โอ้สุดยอด นี่ก็สิเบิดมืออีกแล้วค่ะ
อ๋อวันห้าเขียน
เออไป ไป ค่ะ
โอ้ยหนัก
หนักตม
ก็ดีมันคุ้มปากโหดว่า ม่วนดี
ปรากฏอะติโอ้ คุณละวะ ไปเดี๋ยวปลดค่ะเดี๋ยวปลด
เออมันหยังฮะ เสียนติฮะ
มันเป็นหน่อยได้นะน้องว่า
จ้ะ
นะคะพี่น้องเดี๋ยวสิ ตั้งกล้องให้เบิ้งตั้งกล้องให้เบิ้ง ลม ที่ตมลม
สวิงนะเอ้ย
ฮะ
เออตั้งขึ้นก็ได้ สวิงนะสินะ จับค่อยๆด้วยอันตราย ปลาพิษ
ปลาพิษเหรอ ปลามีพิษปลามีพิษ
โอ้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  โอ้หลุด
ว่านี่สะดุ้งบ่เท่าใดคะเนี่ยสะดุ้ง เอาหนักแต่ว่า ไม่หลายว่า
อืมคนได้ปลาไหลไปกี่ข้าจ้อยสั้น
มันเป็นส่วนมากมันเป็นปลากระแยงก็เลยย่านมันปวดนะ
วิ
ประมาณอยู่ ย่านปลากระแยงปวด ต้องเอาแบบอย่างนั้นแบบมื้อหนาๆบ่
หยิบถนัดป่ะล่ะ ระวังนะปัจจุบันไปบ่เงียงมันสิเงียงแถวนี้นะ
พี่น้องเลย มาแป๊บเดียว
มาล้างน้ำเนี่ย
นะล่างมา ล่างน้ำเห็นไหม
โลละมั้งอ่ะ
โอ้พูดแล้วแป๊บเดียวอะ น้องว่าเปิดปากหันน้ำซอยน้ำเนี่ย เนี่ยเปิดปากถุงเห็นซอยน้ำเนี่ย จะให้เบิ้งพูดนะค่ะ มาแป๊บเดียว ไปบ้านต่อปะเนี่ย
เซ่
พูดนะวะ คือพี่พ่อมเก็บเลยจ้า โชว์เลยโชว์เลย บาทนี่หลายๆพูดนะ
โอ้ย
น้องว้าเป็นคนวาน
แล้วก็
พี่พ่อมกับสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะเก็บซอยกัน
เอาตุ้มใส่ละข่อยสิย่อมาล่าง
ค่อยๆหยิบเอาเด้อ
ปฏิว่าปวดพอดีค่ะพูดซอกกูน่ะ
ไปแล้ว พี่พ่อมขึ้นพวงโน้นพี่
โอ้ยยกซอกกูน่ะ โอ้ลงน้ำลงน้ำ
เอาเร็วๆเร็วๆก่อนเอาก่อน เออ
ยังไม่ที่สอบพอดีบ่เคยพอเด้อ ตอดจะตอดเจ็บตอดปวดมันปลาอันนี้ละ
ปวดอีหลีเนาะวะเนาะ
แล้วแต่จมไปเด้อปวดเหรอ
ปวดมากๆเลยค่ะปวดมากๆเลย
แต่ละเงี้ยตัวมันตอดข่อยอยู่จนเกินพี่บ่ มันลงมาตัดผมอยู่แล้ว
ล่างเลยเสีย
ล่างเดี๋ยวมันจังสิเห็นนะจ้า
จ้าโอเค
ถ้าจะจับตะพื้ตอดตะพื้
เมียพร้อมจะขึ้นมาไหวมั้งคุณน่ะ
แบบนี้นะ
เก็บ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  เออเมียพร้อมคุณน่ะ
ไล่ตีนไล่ตีน
เดี๋ยวโชว์ก่อนเดี๋ยวโชว์ก่อนนะ ไล่แบบใดน้องวะ
เดี๋ยวเด้อขวิดน้ำร่างกัน ปวดอะไรค่ะปวดท้าย
ปวดบ่
ปวดตัว
ปวด
พอตีก็ตีพอขาก็ขาแล้วปวดปะเนี่ย
ปวด เป็นจังไดบ่น่ะไล่ตีน
ไล่ตีนจับตีนเป็นเซิงเป็นเซิง
ที่แบบ จับ ไปทางใดไล่ลงไปก่อน
เอาเริ่มต้นที่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละค่ะ
เออ ไล่ออกมาเลยไล่ออกไปเลย
ปวดตา
คอยเด้อค่ะคอยเด้อปวด น้องว้าปวดแล้วก็คือ
สองตับเลย สองเด้ง สองเด้งเลยค่ะ โอ้ย
มีแต่ปากกระแยงอ้อยต้อย คุณนะคะ
ไล่เป็นตีเป็นตีมันจังสิได้ปิด
มาทางพี่มาทางพี่โค้งมาพี่พี่ป้อมเออฝากมา
พ่อจะมาจับกลางสิไล่มาหา ทั้งข่อยก็ได้ทั้งแอมก็ได้ มันจังสิได้เอาเป็น เดี๋ยวเศร้าไปบ้านไหม
เอาไปสอนเขากับบ่ทันนั่นดอกยายพ่อ แม่นบ่ มันหมดเร็ว
แม่นมันไปไว
ไปเร็ว นี่แต่ก็ที่ดึงมาทั้งที่จะไปดึงไปหาเรา นี่เนาะ
ไปไหนละบัดนี้
มันเกาะอยู่แล้ววะ
ปวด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 ไปเลยที่มันเกาะนะ ปวด
เกาะหน้า
สักกัน หักเงี้ยงมันเท่า
มันบ่มีปลา
โอ้เตี้ยลูกมันลูกหรือมันเผาไปล่ะ
ย่า
เออ
ได้ปะ เออมันเป็นเงียงปากเพิ่นบ่ค่ะ
เงี้ยงป่าเลย
เงียงปากปากเออ เงียงปากปาก
ตัวอู้ดีตาตา
นี่ใส่ปาก เอาเก็บตัวเนี่ย เอาออกมาแล้วผมจะบ่พากันใส่ถุงมือเตี่ย
บ่
อ้าวเป็นหยัง
มือแต่ละวันแต่บ่ใส่
เนี่ย
หยุ่มจะใส่น่ะเท่าแม่
เอาออกไว้ สอง โอ้โหน้ำบิดเนี่ยบ่คะเนี่ย
โอ้ย
มา ดูกันหน่อย ได้หลายจะได้หลาย ไม่ได้หลายได้หลายไม่ได้หลาย
อันนี้ไปจังไดไปจังไหนมาจังไดนะข่อยคือบ่ได้หยังนะ
น่ะไม่ได้แข็ง
โอ้นี่นี่เอ้ยจะจับแมง
โอ้ มันนี่แข็งๆเลยค่ะมันนี่แข็งๆ
ตามมันนั่นน่ะ
ตามคนเลยแข็งๆเลย เห็นบ่ออกแล้วนั่น เนาะ
โอ้ยข่อยนั่งแล้วก็ปวดขา
โน้ นางโตดีแท้วะ
ปวดทั้งขาปวดทั้งเอว
ปวดทั้งขาปวดทั้งเอว
ได้นางโตดีแท้วะ
เออมื้อแลงนี่ข่อยสิหูเมียบ่เนาะเนาะ มึงอย่าข่อยวางปลาอาหารที่ดี
มันอยู่เขาสูงแล้วมันบ่ออกหรอวะ เปล่าเหรอ
เออโอ้ย
แหม
เป็นอย่างน้องว้าคือบ่ระวัง
โอ้ยมันไปจังไหนมาจังไหนนะปุ้มเนี่ยค่ะ
เห็นตะคอคง
โอ้ยขาดแล้วเด้อแหข่อย
บ่ขาดบ่ขาด
บ่ขาดยังมัน
เพียงว่ามีเงินส่งอยู่
บ่ขาดบ่ขาด
ยุ่มอหย่างเลยดิ ยุ่มนี่มันยุ่มอย่างนะ
ยุ่มป่าล่ะนะเงี้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิดึงมาให้เนี่ยเนี่ยมาจำทันนั่นน่ะเนี่ยเอานั่น นั่นดึงไปแล้วน่ะ ดึงออกได้บ่วะ
ยังทำได้ทางหวา
เนาะ แต่เราบ่พากันใส่
ไปตาย
นี่แหละเมื่อยแล้วเตี้ย โอ้ยแหละเมื่อยแล้ว
จ้าสนะ
จ้า แห่ว่านแล้วจังได้สะดุ้งบ่ได้
บ่ทันมัน
สะดุ้งบ่ทันมันเลยมื้อเนี่ย แห่อย่างเดียว
อย่าให้ข่อยลืมแผนสีนั่นเด้อ
จ้าบ่ลืมดอก
สีมันค่ะ
ว้ายของเขาแล้วบ่ได้ปักเขาแล้ว ของเราทำ
แต่สิใครรอพอปวดพอดีคือข่อย
ปวดพอดี
จังไดจังคิดว่าเนาะยายแหล่ พอดีแล้วปวดพอดีซั่น
ปวดพอดีดีนะ โอ้ยบางหันกันบอกเจ้าตัวแต่มันแล้วบ่ได้โดนมันข่อยตกก่อนนะ
แม่นบ่
เลียดไหลเลยเหรออ้วนได้หัวขวดเลยนะ บัดนี้หัวขวดเพิ่นเราเจ้าของถือเลยว่าบ่ได้ขวดพอดีเลย
ปวดเลยเตี้ย
แค่นั้น
โอ้ยเนาะ มาที่เด็กที่บ้านเป็นที่ได้เหรอ วางกันคุณออกมา
ค่อยปลดใส่จังไม่อยู่กันค่อยปลดเอา
โอ้
โทษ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 
เมื่อยไหม
ป่านี่ก็ตัว
เดี๋ยววางก่อนเดี๋ยว จะฟาดนะ
ข่อยละอีหยัดอีหยัด
เอาต่อบ้างนะ วางก่อน มันอยู่ทางไหนนะมองเนี่ยเท่า
อันว่ามันเป็นอย่างซั่นนี้ ตอนเจ้ายอบไป
หักแม่มตัวก่อนเปียงก็ไล่ตีนเลย
โอ้หักที่ตัวให้ปวดไปน้ำบา
โอ้ยปวดเอวอะไร พี่แม่อีพ่อข่อยเอ้ย
มันจุ่มกันหลาย
เออเด็ดเอาขนาด
มันเลยนั่น
เด็ดไปเลยเด็ดไปเลย เออเตรียมอุปกรณ์แล้ว คนกลับแล้วนะ
ฮะ
คนกลับแล้ว เดี๋ยวเขาสามคนที่สนาม
ฟองแคม
คลองแชมป์ เอาแค่นๆเลยบ่ค่ะ ที่จ่ายปัดแล้วปัดมือแล้ว
ผู้ชายก็
เพิ่นเอากันแต่เช้าแล้วแม่นบ่
แม่น นี่ว่าคมได้สองถังสี
เพิ่นวานว่าซั่น
ตอนล่างขึ้นได้จังซี่บ่
แม่น
ปรากฏเพิ่นก็ได้ว่าซั่น
ปรากฏเพิ่นได้ว่าซั่น
ผู้บาทเดียวได้ถังสีนึงเนาะ
จอด
เอ้ยตีนอยู่ไดเนาะ ตายแล้วเหี่ยบ่ขาด
มันของป่ามันเนาะ
แม่มันของปลา
มันของหมดเลียงมันน่ะมันเล่นของกันจังซี่
ถนอมเหี่ยซอยนี่เด้อ
จ้า จ้าจ้าเดี๋ยวสิเอาค่าสอบให้ดอกก็บ่เอาค่าสอบนำจักเทื่อ
เออตัวนี้ปลา ใครก็เข้าไปซื้อกันกันทั้งซื้อเหี่ย
โอ้มาแล้วก็มันนั่นของข่อยเนาะ
สอนเอาแล้วโอ้โมกลับเบิดแล้วอ่ะโอเค นี่ไหม
มันนั่นเนี่ยจุ่มเนี่ยมันนั่นจุ่มเนี่ยจุ่มเนี่ยมันนั่นมันติดหลายเลย
จุ่มนี่ไหมค่ะ จุ่มนี่ไหม ค่ะ
ใช่ก็
เออ
โอ้ยแน่
นี่อีนี่อีนี่อีมันสี่อยู่น่ะเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยหักอันนี้ออกกัน
เดี๋ยว
สุดยอดเลยค่ะ
เออ นั่นน่ะมันต้องค่อยออกไปด้วย
ว่าดึงถุงมือให้นะ
ยังบอดดิ
โอเค บอ ลุ้นกันต่ออีกค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ผู้บ้านนี่บ่ได้หลายเจ้าเอาแล้วลูกไปรถน้อยผู้ชายผู้พอ
เอา
ว่า โอ๊ย เนี่ย เอา เนี่ย
ก็ว่าเห็นตัวปลาเนาะเป็นขี้ตมผู้นั้นก็ลายอยู่พุ่นน่ะ น่ะ เป็นปลากระแยงหน่อยบ่วะ
จ้ะปรากฏ
ปลากดหน่อย
ปรากฏยังโพดนั่นน่ะ
เอาผมก็บอกปลาขาวมันรู้
เอาอยู่ใส
จักแล้วเคยเห็นว่ามันเจ้ากดทิ่ม
บ่ได้ปลดเงินไปเอาเบิดแล้ว
ปลากระแยงโคเด็กคนอื่น
อันตราย
น้องว้ากับปลดปลาไปก่อน
โอ้ยมันมีแต่แนวเหลียวจะเนี่ย
ปลาที่ไปว่านโอ้เฮียเฮ็ดดีๆเฮ็ดเนี่ย ปลาที่ไปว่านแหค่ะกับน้องว่ากับ พี่ป้อม โอ้ยมีแต่ปลากระแยงไว้ต่อย สั้นออกเบิดเนี่ย ปลากระแยงอ่ะ มีแต่ปลากระแยง
ปลา
เครื่องหม้อเลยนะ
บ่มีเนาะ
บ่มีแต่ปลากระแยงเดี๋ยวนี้กำลังว่านกันอยู่ได้แต่ปลากระแยง น่ะเจ้าตัวงาม
ใส่ตู้ใส่เป๊ะ
ว่านแห ได้ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า